เลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ยโอ้ยดูดิไม่อยู่เฉยเลยเนี่ยไม่สบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวร้อนมานี่โอ้ย อืมอืมอืม โอ้ยนั่งเฉยๆลูกนอนซะ นั่งเฉยๆเด้อเบิ่งแน่เนี่ยอยากนอนก็นอนบ่ได้ดูดิ ต้องให้ยาอย่างเดียวโอ้ย อยู่เฉยๆเมื่อยแล้วเนี่ย น้องไม่อยู่นิ่งเลยทุกคน โอ้ยนั่งดีๆลูกนั่งดีๆอ่ะนอนนอนซะนอนซะลูก โอ้ยน้อง ยายเหนื่อยแล้วยายง่วงแล้วเนี่ยนอนเร็วๆนอนนะลูกเนาะนอนเนาะ นอนซะเอ เอเออ่ะนอนซะเอเอ เอเอ อืมอืมอืม ไม่นอนทั้งวันเลย กลางคืนก็นอนยาก ต้องให้ยาอย่างเดียว
ให้มันจะมีคน
อย่าจิ้มขี้หูขี้ตาอยู่ทั้งวันเบิ้งเบิ้งไม่เอาไม่เอา นั่งเฉยๆนั่งนิ่งๆได้ไหม
มีน้ำไหม
นอนดิยายก็ง่วงแล้วนะเนี่ยทั้งวันไม่นอนเลยเนี่ย น้องไม่นิ่งจ้ะทุกคน บ่นิ่งเลยเนี่ยวัดมือวัดเว้นก็อยู่อย่างเงี้ย เห็นปะว่าอยู่เฉย ย่านตกที่นอนเนี่ยอยู่ในที่นอนเนี่ย ค่อยนั่งเผาอยู่ โอ้ยอย่าไปหือที่นอนลูกอย่าไปหือที่นอนมันปูหยากลูกเด้อ
หนูคน
อ่ะนั่งเฉยๆมา
ถ้าถ้าเงินหนูหมดแล้วก็เอาไปซื้ออะไรก็ได้ หนูก็จะขายของหนูกิน โอเคปะ เดี๋ยวไปเอาแมวมาก่อน
โอ้ยสะเว้ยแต่ของ นี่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 อู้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 อุ้ยเบิ่งแน่ผมผมเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งหยังน่ะ อ่ะสวัสดีครับเป็นไหมสวัสดีครับเป็นไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพูดดิดู ทำดิ ทำเป็นไหม อ่ะเรียกยายเรียกได้ไหมเรียกยาย เรียกยายก่อนลูกยาย เดินก็ไม่ได้ เดินก็บ่ได้ พูดก็บ่ได้ เอาบอกสักคำดิ ยายเอิญยายเนี่ยเอาเอาลองเบิ้งได้ว่าสักคำหนึ่งได้วะ ยาย อ่ะยายเนี่ยเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวตกเตียงอ่ะ โอ้ยจะตกที่นอนเนี่ย ระวังยากคือหยังเนี่ย อยู่เฉยเนี่ยแม่ลูกอยู่เฉยเนี่ยแม่น้ำก็อาบแล้วเด้อ น้ำอาบแล้วเอาทาแป้งขาวๆจักหน่อย มานี่มานี่ ทาแป้งให้มา อืม ดอบ่หวัน อะดูดอวะ โอ้ย เมื่อยดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนี่ยพออารมณ์เขาอันนี้เขาก็จะกรีดทั้งวันเลยเนี่ยกรีดอยู่ทั้งวันทั้งคืนโอ้ยทำไงดีเนี่ยฮะ เอานอนซะนอนซะเอานอนนอนเดี๋ยวยายเอานอนนะ เอเอ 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 เอานอนลูกนอน นอนเดี๋ยว ไม่หลับไม่นอนเลยอยู่ได้จังไดฮะ นอนจักหน่อยก็ยังดีนะลูกพักผ่อนสายตานะ อ่ะหัดนั่งหน่อย หัดนั่งเนี่ย เบิ้งนั่งเก่งบ่โซ่เบิ้ง นั่งได้ละแต่ยังเดินมาได้แล้ววะเนี่ยเออนี่เริ่มนั่งได้แล้วเด้นี่ นั่งได้แล้วเด้ปล่อยก่อน แต่นั่งแบบนี้ได้อยู่ ปล่อยให้นั่งคนเดียวก็ง่ายตึงแล้วพี่น้องเอ้ยเออ อืม จังไรก็ได้ไม่ได้กินข้าวนะลูกเนาะกินข้าวได้ทั้งวันเลยเลยพี่น้องเอ้ยอ้วนแล้วเนี่ย กินข้าวแซ่บ อืม อยู่บนหนิงเลย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เผาอย่างเดียวจับอย่างเดียว โอ้ยผมอยากหายเด้บอกเด้ให้น้องหายไวๆหน่อยเด้อน้องเนาะ
อะไรยี่สิบบาทค่ะ
เดี๋ยวหัวไปโขกนะ อ่างระวังหยากตัวใหญ่ อุ้มชีวไว้ล่ะเนี่ยอุ้มชีวไว้แล้ว
มี ตุ๊กตาแล้วก็ตุ๊กตา
อยากให้นอนเด้คือสิมีแห้งเนาะ อันนี้บ่นอนบ่พักหูพักตาเลยโอ้ยบ่นอนแล้วอ่ะ อืม เป็นโรคอิหยังแบบนี้ อืม อยู่กับบ่นิ่งอีกต่างหาก อยู่เฉยๆน่ะแหมเฮ้ยอุ้ยพังเบิดละ ยายก็เมื่อยแล้วเด้เนี่ยยิบน้ำหาเบิ่งสะเบิดละพุ่น เบิ่งกินหลายหนาจนไข่แล้วนี่สิอุ้มบ่ไหวละ กินได้แท้ๆเดียวนี่ บ่ทันได้ย่างน้องย่างบ่ทันได้อยู่ ยังจำหยังบ่ได้เว้าบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มาลูกมา ไปซ้ำนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดแล้วจังเพิ่นจังสินอนนี่ฮะ รอแต่ให้ยาสองทุ่มพุ่นนะนอนอย่างเดียว จังสินอนได้ปานนั้นก็ยังนอนยากบ่ยากกลางคืน เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมา เป็นจังซี่อยู่กลางคืนก็ลุกขึ้นมาสิอีดอาดอีดอาดอยู่พอดีจะนอนบ่ได้ กิ่งไปกิ่งมาอ่ะ อืม ขอบคุณนะคะบอกดีขอบคุณครับขอให้น้องหายไวๆเด้อ เดี๋ยวสิได้หาข้าวให้น้องกินก่อนขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยเมื่อยเบิ่งลูกว่างพอแล้ว เอานั่งเฉยๆเนี่ย เดี๋ยวยายหาข้าวให้กินมาลูกมา โอ้ยพังหมดอ่ะ อู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวยาย นั่งเฉยๆดูน้องมาแล้วซ้ำนี่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ